สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับเพื่อนช่าง DIY และวันนี้ก็จะมาสอนต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่สัญญากันไว้ว่าจะมาสอนเรื่องของการอ่านค่าความต้านทาน ย่านวัด R คูณหนึ่งนะครับบนสเกลหน้าปัดของมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกหรือที่เรียกว่ามิเตอร์แบบเข็มนะครับ ตัวต้านทานนะครับในภาษาอังกฤษจะตรงกับคำว่า resistor เรียกย่อๆว่า R นะครับต่อไปนี้ผมจะเรียกย่อๆว่า R แล้วกันนะครับ คำว่า R มาจากคำว่า resistor มีหลายคนสงสัยนะครับ เอ๊ะ ค่ามันอ่านได้อยู่ในน้ำตาลดำแดงแล้วก็สีทองตัวนี้มีค่าความต้านทานที่ หนึ่งพัน โอห์ม บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราจะวัดไปทำไม สาเหตุที่ต้องทำการวัดก็เพราะว่าถ้าเป็น R ตัวใหม่แบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็น R ตัวเก่านะครับ ที่ผ่านการใช้งานมา บางครั้งนะครับ เราต้องตรวจสอบว่าค่า R ตรงนี้ยังมีค่าเท่าเดิมหรือไม่นะครับ เช่นค่า หนึ่ง หนึ่ง เค ตรงนี้หรือว่า หนึ่งพัน โอห์มนะครับ อ่านได้ หนึ่งพัน แต่เวลาเราวัดค่าจริงๆอาจจะเกินนะครับ ซึ่งอาการเสียของตัว R นี้จะมีอยู่ สอง ลักษณะนะครับ คือลักษณะที่หนึ่งก็คือขาดนะครับ ก็คือวัดไม่ขึ้นนะครับ สมมติว่าเราอ่านค่าได้ หนึ่งพัน โอห์มแบบนี้ แต่วัดแล้วเป็นค่าความต้านทานแบบ infinity นะครับ สูงเกินไปนะครับหรือกรณีที่สองคือค่า R ยืดนะครับ ค่ายืดเป็นยังไง เช่น อย่างตัวนี้สมมุตินะครับ ตัวนี้เป็นกรณีสมมุติ อ่านได้ หนึ่ง เค แต่เราวัดได้จริง สาม เค สี่ เค ห้า เค หรือว่ามากกว่านั้น อาการเสียของเขาคือค่ายืดนะครับ ค่าที่วัดได้มีมากกว่าค่าที่อ่านได้นะครับ ค่าที่อ่านได้คือค่าที่บริษัทกำหนดมานะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นย่านวัดตัวนี้ก่อนนะครับย่านวัด R คูณหนึ่งนะครับ เป็นย่านวัดที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าตั้งใจทำความเข้าใจในย่านวัดคูณหนึ่งนี้ จะทำให้ย่านวัดอื่นๆง่ายมากๆนะครับท่านผู้ชม วิธีการก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะขอตัดไปที่การวัดค่าที่ R คูณหนึ่ง เนื่องจากถ้าสมมุติว่าเราจะไปวัดค่าความต้านใดๆที่เราไม่ทราบค่า เราจำเป็นต้องไปตั้งย่านวัดที่คูณหนึ่งตลอดนะครับ ซึ่งย่านวัดคูณหนึ่งนี้ปกติแล้วเขาจะมีแรงดันไฟในตัวแบตเตอรี่ของเขาด้วยนะครับ มีค่าแรงดันอยู่ที่ สาม โวลต์ กระแสที่จะจ่ายออกมาจากขั้ว สอง ขั้วตัวนี้ก็จะได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ และไฟที่จ่ายออกมาจากขั้วมิเตอร์ตัวนี้จะกลับขั้วนะครับ สีแดงจะจ่ายไฟลบ สีดำจะจ่ายไฟบวกนะครับ กรณีนี้จะไปพูดในเรื่องของการวัดสารกึ่งตัวนำนะครับ จำพวกไดโอดหรือว่าทรานซิสเตอร์ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการอ่านสเกลหน้าปัด เมื่อเราตั้งที่ R คูณหนึ่งนะครับ เราจะอ่านยังไง ตั้งใจให้ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้สำคัญมากนะครับ สเกลของเขาเป็นสเกลแบบบล็อกนะครับ ช่องแต่ละช่องจะไม่เท่ากันนะครับ ก่อนการวัดทุกครั้งนะครับ เราต้องทำการ zero โอห์มก่อนนะครับ การ zero โอห์มคือนำสายวัดสีดำและสีแดงมาแตะกันนะครับ แตะกันเสร็จแล้วเราก็ทำการปรับศูนย์โอห์มหรือที่เรียกทับศัพท์ว่า zero โอห์มนะครับ ต้องปรับให้ตรงเลขศูนย์พอดีนะครับ วิธีการก็คือ ถ้าเราจะมองก็คือมองให้เข็มและเงาของเข็มต้องตรงกันเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นจะมีการอ่านค่าที่ผิดพลาดไปได้นะครับ ผมจะซูมไปที่หน้าปัดนะครับ ในการอ่านค่าความต้านทานบนสเกลหน้าปัดตรงนี้ เราจะใช้สเกลตัวบนสุดนะครับ ความต้านทานน้อยที่สุดก็คือฝั่งนี้นะครับ จะเป็นศูนย์โอห์ม ส่วนความต้านทานที่มากสุดก็คือฝั่งทางนี้นะครับ คือ infinity นะครับ วิธีการอ่านค่านะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ R คูณหนึ่งก็คือ ค่าที่อ่านได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเป็นยังไงครับ เช่น เราอ่านที่เลขหนึ่งก็หมายความว่าหนึ่งโอห์มนะครับ ถ้าเข็มชี้ที่เลขสองก็คือสองโอห์มนะครับ ก็คืออ่านได้เท่าไหร่ก็ตอบเป็นโอห์มได้ทันทีนะครับ เรามาดูที่ว่าสเกล ของหน้าปัดนะครับ ที่มีความแตกต่างทำให้หลายๆคนที่เป็นมือใหม่อ่านยากนะครับ ก็คือฟังดีๆนะครับ จากศูนย์ถึงสองเห็นไหมครับ จากศูนย์ถึงสองจะมีช่องเล็กๆนะครับ เป็นสเกลตัวนี้ก็คือช่องเล็กๆตัวนี้ แต่ละช่องจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ จากสองจนถึงสิบนะครับ จากสองถึงสิบ ตัวนี้ช่องแต่ละช่องตัวนี้นะครับ แต่ละช่องตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ย้ำนะครับ จากสองจนถึงสิบ ช่องเล็กๆ อย่างนี้จะมีค่า ศูนย์จุดห้า นะครับ จากสิบถึงยี่สิบ ช่องเล็กๆตัวนี้จะมีค่าช่องละหนึ่งนะครับ ช่องละหนึ่งโอห์มนะครับ จากยี่สิบจนถึงห้าสิบ ช่องแต่ละช่องตัวนี้จะมีค่าช่องละสองนะครับ ช่องละสองโอห์ม จากห้าสิบจนถึงร้อยจะมีค่าช่องละห้านะครับ แต่ละช่องนะช่องละห้า จากร้อยจนถึงสองร้อยค่าที่อ่านได้แต่ละช่องจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าแต่ละช่องจะมีค่าอยู่ที่ ช่องละยี่สิบนะครับ จากสองร้อยจนถึงสามร้อยนะครับ จะมีช่องละห้าสิบเห็นไหมครับ แต่เลขสามร้อยไม่มีนะนะครับ จากสามร้อยจนถึงห้าร้อย จะมีค่าช่องละหนึ่งร้อยนะครับ และจากห้าร้อยจนถึง หนึ่งเค หนึ่งเค ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ จะมีค่าช่องละห้าร้อยนะครับ แล้วก็เป็นช่องละ หนึ่งพัน นะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ วิธีการวัด ทุกครั้งที่เราต้องการวัดเราก็ต้องทำการ zero โอห์มนะครับ การ zero โอห์มนะครับ ก็ปรับไปที่ศูนย์โอห์มพอดีนะครับ จากนั้นผมจะพาท่านผู้ชมไปฝึกอ่านนะครับ ฝึกอ่านค่าความต้านทาน ย่านวัด R คูณหนึ่งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเข้าใจในเรื่องของ R คูณหนึ่งแล้ว ย่านวัดอื่นๆก็ไม่ยากนะครับ การอ่านสเกลโอห์มนะครับ เราจะอ่านจากทางขวาไปทางซ้ายนะครับ ทางขวาคือฝั่งนี้จะเป็นด้านที่มีค่าความทานน้อยที่สุดนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับจะมีค่าความทานที่มากที่สุดนะครับ จากศูนย์จนถึงสองโอห์มนะครับ จากศูนย์โอห์มถึงสองโอห์มแต่ละช่องจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ เราก็อ่านไปเลยนะครับ แบบนี้เรียกว่าศูนย์โอห์มนะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ หน่วยเป็นโอห์มนะครับ ผมจะไม่พูดหน่วยแล้วนะ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ มาที่เลขหนึ่งก็คือหนึ่งโอห์มนะครับ ต่อไปเราก็นับช่องละ ศูนย์จุดสอง นะครับ บวกกันไปเรื่อยๆนะครับ เช่น หนึ่ง เห็นไหมครับ หนึ่ง แล้วก็เลยไปขีดเล็กก็หมายความว่า หนึ่งจุดสอง แบบนี้เรียกว่า หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด สอง นะครับ ต่อไปจาก สอง จนถึง สิบ แต่ละช่องจะมีค่า ศูนย์จุดห้า นะครับ เราก็ต้องนับบวกไปทีละ ศูนย์จุดห้า แบบนี้เรียกว่า สองจุดห้า มาขีดยาวนิดนึงก็เรียกว่า สาม นะครับ สาม สามจุดห้า สี่ นะครับ สี่จุดห้า ห้า ห้าจุดห้า หก หกจุดห้า เจ็ด เจ็ดจุดห้า แปด แปดจุดห้า เก้า เก้าจุดห้า แล้วก็ที่เลขสิบก็คือ สิบ นะครับ ถ้าเราตั้งที่ R คูณหนึ่งก็อ่านได้ค่า สิบ คูณกับ หนึ่ง ก็คือ สิบ โอห์มนะครับ ก็คือย่านวัด R คูณหนึ่ง อ่านเท่าไหร่ ตอบเท่านั้นไม่ต้องไปคูณใดๆนะครับ จากนั้นเราก็มาอ่านจาก สิบ จนถึง ยี่สิบ นะครับ จาก สิบ จนถึง ยี่สิบ แต่ละช่องเล็กๆตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ เราไปดูนะครับวิธีการ อ่านว่า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ตรง สิบห้า จะไม่มีเลขกำกับนะครับ จะมีขีดยาวกำกับ แล้วก็ปรับไปอีก อ่านว่า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ เห็นไหมครับ ตรงเลข ยี่สิบ ก็กลางสเกลพอดีนะครับ ก็คือถ้าเป็นตำแหน่ง R คูณหนึ่ง ก็คือ ยี่สิบ คูณหนึ่ง ก็ได้ ยี่สิบ โอห์มนะครับ เรามาดูต่อนะครับ จาก ยี่สิบ จนถึง ห้าสิบ แต่ละช่องจะมีค่าช่องละ สอง นะครับ เราก็นับไปเลยนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด นะครับ สามสิบ ที่ตำแหน่ง สามสิบ จะมีเลข สามสิบ กำกับอยู่นะครับ ดูต่อนะครับ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ นะครับ ที่ตำแหน่ง สี่สิบ ก็จะเป็นขีดยาวนะครับ แต่จะไม่มีตัวเลขกำกับนะครับ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด แล้วก็ห้าสิบครับ ที่ตำแหน่งห้าสิบจะมีเลขห้าสิบกำกับนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะพอเข้าใจบ้างนะครับ ปกติแล้วถ้าเราอ่านค่าเกินห้าสิบไปนะครับเช่นแบบนี้นะครับ เช่นแบบนี้ถ้าเกินห้าสิบไปแล้ว เราก็ไม่นิยมอ่านค่าโดยตรงนะครับเราก็จะปรับค่าไปที่ตำแหน่งสูงขึ้นเช่น จากคูณหนึ่งก็จะกลายเป็นคูณสิบนะครับ เพื่อให้การอ่านค่าที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ จากห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แต่ละช่องนะครับจะมีค่าช่องละห้านะครับ เราไปดูต่อนะครับ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยนะครับที่ตำแหน่งหนึ่งร้อยก็มีตัวเลขกำกับเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยเห็นไหมครับอ่านยากไหม สำหรับมือใหม่ก็ยากนะครับผมคิดว่ายากเหมือนกันสมัยที่ผมเรียนเมื่อหลายปีก่อนก็ค่อนข้างยากนะครับสำหรับเรียนในครั้งแรก แต่พอทำความคุ้นเคยกับเครื่องมือก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ต่อมาจากหนึ่งร้อยจนถึงสองร้อยแต่ละช่องจะมีค่าเท่ากับยี่สิบนะครับเรามาดูกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเห็นไหมครับสองร้อย จากสองร้อยจนถึงสามร้อยนะครับก็คือช่องละห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยครับ จากสามร้อยถึงห้าร้อย ก็เป็นช่องละหนึ่งร้อยนะครับ สี่ร้อยครับช่องละหนึ่งร้อย ห้าร้อย จากห้าร้อยจนถึง หนึ่งเค ก็ช่องละห้าร้อยนะครับ หนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งเค นะครับ สองเค นะครับหรือ สองพัน นะครับ และสุดท้ายก็เป็นตำแหน่ง สูงสุดนะครับคือ Infinity อ่านค่าไม่ได้ ตามหลักการอ่านของมิเตอร์เข็มก็คือถ้าอ่านค่าได้เกินห้าสิบไปแล้วเช่น แบบนี้เราจะอ่านว่ายังไงเนี่ยครับเช่น ก็ประมาณหกสิบห้า หกสิบหกจะอ่านค่าไม่ชัดเจนนะครับเราต้องทำการเปลี่ยนย่านวัดให้สูงขึ้นนะครับเป็นไงบ้างครับในการอ่านค่าสเกลบนมัลติมิเตอร์ ยากไหมทบทวนอีกครั้งนะครับสำหรับย่านวัด R คูณหนึ่งนะครับค่าที่อ่านได้เท่าไหร่ก็ให้นำไปคูณหนึ่งแล้วก็ตอบเช่นตัวนี้อ่านได้สี่สิบกับอีกสองขีดอ่านว่าสี่สิบสี่นะครับ อ่านได้สี่สิบสี่คูณหนึ่งก็คือสี่สิบสี่โอห์มนะครับเห็นไหมครับว่า จะอ่านง่ายมากนะครับถ้าเข้าใจนะครับหวังว่าทุกคนจะทำความเข้าใจได้นะครับถ้าหากไม่เข้าใจก็สอบถามกันมาได้นะครับต่อไปก็จะเป็นการฝึกว่าเราจะอ่านได้เท่าไหร่นะครับผมจะลองสุ่มดูนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้อ่านว่า หกจุดห้า โอห์ม อ่านว่า สิบเจ็ด โอห์มนะครับ อ่านว่า ยี่สิบ โอห์ม แบบนี้นะครับ เข้าใจไหมครับ ถ้าเกิน ห้าสิบ ไปแล้ว เราต้องทำการเปลี่ยนย่านวัดให้สูงขึ้น พร้อมกับทำการ zero โอห์มทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนย่านวัดครับ สำหรับย่านวัด R คูณหนึ่งก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กลัวว่าจะยาวนะครับ เราต้องไปทำความเข้าใจทีละย่านวัดนะครับ เมื่อเข้าใจย่านวัด R คูณหนึ่งแล้ว ย่านวัดต่อๆไปก็ง่ายมากนะครับ ติดตามดูตอนต่อไปนะครับ จะเป็นย่านวัด R คูณสิบนะครับ จะมีวิธีการอ่านอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ